สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Story Teacher โดยครูจงดีนะคะ จะพามาชมบอนสีนะคะ ที่เป็นบอนไทยโบราณนะคะ นี่นะคะ จะให้ดูลักษณะรูปพรรณสันฐานของเขาก่อนนะคะว่า ความงดงามนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ สุดยอดมากค่ะ สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ บอนตัวนี้ อยู่ในตับหนุมานนะคะ ซึ่งก็มีที่มาจาก เรื่องของรามเกียรติ์นะคะ นี่นะคะ เราจะให้ดูสีสันลักษณะรูปทรงนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่ามีความงดงามมาก สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้เป็นกอใหญ่มากเลยนะคะ ปลูกไว้ที่บ้านของครูจงดีเองนะคะ นี่นะคะ บอนตัวนี้นะคะ เขามีชื่อว่า หนุมานอมพลับพลาค่ะ นี่นะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนประกอบของเขานะคะ ที่เราเรียกกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ครูชี้นี่เขาจะเรียกว่าหูใบนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้คือหูใบ ส่วนตรงนี้บริเวณนี้เขาจะเรียกว่าสะดือนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ที่ครูชี้นี่ก็คือจะเรียกว่ากระดูกนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่ากระดูก แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ที่แยกออกมานี้ก็จะเรียกว่าเส้นนะคะ ส่วนทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่าพื้นใบนะคะ หนุมานอมพลับพลานี่เป็นบอนที่มีรูปทรงของใบสวยงามมากเลยนะคะ ใบก็จะมีลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจเหมือนกันนะคะ สีของพื้นใบก็จะเป็นชมพูนะคะ แล้วก็มีสีขาวปนอยู่ด้วยนะคะ ขอบใบก็จะมีสีเขียวนะคะ อันนี้คือขอบใบนะคะ นี่คือขอบใบของเขานะคะ รูปพรรณสันฐานนะคะ รูปทรงของเขานี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ที่บ้านครูจงดีปลูกไว้นี่คือเขาแตกหลายต้นมากเป็นกอใหญ่เลยนะคะ
Wow!
นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนี่นะคะ แล้วถ้าเขาเจริญเติบโตเต็มที่ขึ้นมานี่นะคะ ที่ด้านล่างของเขานะคะ จะสังเกตว่าเขาจะมีหูใต้ใบอยู่ด้วยนะคะ นี่นะคะที่ครูชี้อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นติ่งเล็กๆที่ยื่นออกมาจากใต้ใบเนี่ยนะคะ บริเวณกระดูกนะคะ อยู่ตรงเส้นกลางใบเลยนะคะ ที่เขาแตกออกมานะคะ ให้เห็น นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เห็นชัดๆเลย อันนี้เราจะเรียกว่าหูใต้ใบนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่หนุมานอมพลับพลานะคะ ซึ่งในตับหนุมานเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสิบหรือว่าสิบเอ็ดชนิดนะคะ ตามที่มีผู้รู้ได้เอาลงมาตามโซเชียลต่างๆนะคะ แต่หนึ่งในนั้นก็คือหนุมานอมพลับพลานะคะ ซึ่งที่บ้านครูจงดีได้ปลูกไว้มีประมาณสัก สามสี่ ต้นนะคะ แต่ว่าต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์มาก เป็นกอใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ กับท่านผู้ชมนะคะ หากว่าใครมีข้อมูลอะไรดีๆนะคะ ก็แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ เพราะว่าช่วงนี้บอนสีนี่ถือว่าเป็นกระแสที่แรงมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตับหนุมานหรือว่าบรรดาตับอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นชายชน เป็นไก่สุดสงวน เป็นทศกัณฐ์ เป็นมัคควานรังสรรค์ เป็นสายพันธุ์ต่างๆนะคะ ล้วนแล้วแต่มีความสวยงามมากๆนะคะ ซึ่งก็จะสวยงามในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่วันนี้ครูได้ นำท่านผู้ชมนะคะ หรือว่าผู้ที่สนใจรักในพันไม้ประดับนะคะ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นบอนสีไทยนะคะ บอนพันธุ์ไทยโบราณเลย นั่นก็คือหนุมานอมพลับพลานะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าครูก็ จะลองนำพันธุ์อื่นๆนะคะ ที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ก็มีอีกประมาณสัก สามสี่ ชนิดนะคะ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ ท่านผู้ใดที่สนใจหรือว่ามีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะคะ ทางเรื่องของบอนสีนะคะ ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะคะ นี่นะคะ ถือว่าองค์ความรู้ต่างๆเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ หรือว่าศึกษาโดยตรงมา นี่นะคะ วันนี้ก็จะพามาชมหนุมานอมพลับพลานะคะ เป็นบอนที่มีความงามมาก สีสันจัดจ้านมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบอนสี ชนิดต่างๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับหนุมานอมพลับพลาค่ะ ครูฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Story Teacher ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ